ค่ะมื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลล์แคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมเนาะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนล่ะกะ FC ทาง YouTube เนาะ FC ของเซลล์แคทแม่ค่ะ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะก็ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเกิดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จังสิได้เว้าง่ายเว้าถ่องกันเนาะค่ะก็คือแบบว่าจะได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องได้แบบว่ารายละเอียดชัดเจนเนาะค่ะแล้วก็เว้าง่ายๆบ่ติดขัดเลยเว้าซะ รถสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า Toyota Fortuner 3.0V ขับ 2 นะคะ ขับเคลื่อน2ล้อเนาะได้เป็นโตที่ RD Sport Tivo นะคะ เป็นรถปี 12 นะคะ ราคาตั้งขายนะจ๊ะลูกค้า ราคาตั้งขายอยู่ที่ 620,000 625,000 บาทนะคะ 625,000 บาท เป็นรถปี 12 นะคะ ไมล์อยู่ที่140,000กว่าๆเท่านั้นนะคะ ไมล์หน่อยๆเลยนะคะ ค่าเฉลี่ย ตัวรถกับอันเอาค่าเฉลี่ยตัวไมล์รถเนาะกับตัวรถนะคะ คือไมล์หน่อยๆเลยลูกค้ารถสวยๆไมล์หน่อยๆสีขาว สภาพสวยนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะบ่ได้แบบว่าสีขาวแบบขาวจั๊วะนะคะ เป็นสีขาวมุกเลยลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ เครดิตดีเด้อพ่อแม่พี่น้องจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์เจ้าตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ12,000หรือ13,000กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋ารถสวยๆแบบนี้มาเบิ่งด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะลูกค้า สภาพไฟนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ไฟเงาเงางามๆนะคะบ่มีสะเก็ดหินเลยนะคะลูกค้าสภาพสวย ไฟตัดหมอกนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะพร้อมใช้งานนะคะ สภาพสวยๆนะคะ สีสม่ำเสมอเลยลูกค้าสีสม่ำเสมอ สีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสีบ่กลับบ่เปลี่ยนสีแน่นอนนะคะ กระจังหน้าค่ะลูกค้ากระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆก้านบ่หักเลยนะคะลูกค้าเนาะกระจังหน้าก้านบ่หัก คานหน้าเบิ่งค่ะลูกค้าคานหน้าก็บ่คดบ่หักบ่งอเด้อเห็นบ่ นี่ค่ะ ตัวช่องลมนะคะก้านเนาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยลูกค้า ไฟตัดหมอกสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะพร้อมใช้งานเลย ลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมนะคะ ออกรถไปแล้วนะคะ ไปขี่ได้เลยนะคะบ่ต้องไปซ่อมไปหยังนะคะ เป็นรถคุณภาพเกรด A นะคะ รถสภาพที่สวยเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลย ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองบ่มีสะเก็ดหินเลย สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา รถ TRD เนาะ Sportivo ค่ะได้เป็นรถปี 12 นะคะผ่อนเบาๆนะคะ ลูกค้ารถเจ็ดที่นั่งเนาะเป็นรถครอบครัวไว้แคมปิ้งเนาะกะโทรมาหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ มาเมืองอย่างค่ะลูกค้ายางเมืองค่ะ สภาพยางนะคะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะ ใส่งานได้อีกหลายปีนะคะ2 ปี 3 ปีเลยนะคะ ดอกยางนะคะยังแน่นยังหนานะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ รถสภาพสวยๆเลย แม็กนะคะ ลูกค้าแม็กก้านแม็กทุกแม็กเนาะทุกก้านเนาะค่ะก้านแม็กทุกก้านบ่แตกบ่ร้าวนะคะบ่แตกบ่ร้าวบ่หักเลย สามารถใช้งานได้อีกโดนนะคะ เป็นแม็กเท่ๆแบบนี้เลย แม็กขอบ 18 นะคะ ลูกค้านี่เลย 265/60 R18 นะคะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆได้เป็นยางปี 19 นะคะ ลูกค้าเป็นยางปี 19 เนาะดอกยางค่ะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะ สามารถใช้งานได้อีกโดนนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย ซื้อรถมือสองที่ร้านสนุกคาร์นะคะ รถมือสองคุณภาพเกรดเอลูกค้าบ่ต้องห่วงนะจ้าบ่ซ่อมจ้า รถสวยๆค่ะบ่ว่าสิเป็นซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าตัวโช้คหรือว่าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการคายโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ บันไดข้างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะแน่นๆหนาๆเลยบ่ว่าสิเป็นโลโก้นะคะของเจ้าตัว TRD Sportivo นะคะกับสติกเกอร์เดิมๆเนาะ สภาพสวยนะคะลูกค้าตัวกระจกลูกค้าตัวกระจกนะคะกับมีไฟเลี้ยวเนาะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ สีกระจกค่ะลูกค้าสีเดียวกันกับตัวรถเลย สีเดียวกันกับตัวรถนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะตัวกันสาดนะคะ ลูกค้าตัวกันสาดนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย เจ้าตัวนี้มีติดกันสาดนะคะ สภาพสวยๆเลย ลูกค้าเห็นแอปเปิลบ่ค่ะโอ้บ่แม่นค่ะ <laughs> กระจกค่ะลูกค้ากระจกกระเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ กระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ ลูกค้าเบ้าจับประตูเป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน อาจจะมีริ้วรอยในการใช้งานแน่นิดนึงนะคะ แต่ว่าบ่มีปัญหานะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะคะการันตี warranty เลยนะคะ ว่าทางร้านสนุกคาร์นะคะ เป็นรถคุณภาพเกรดเอแน่นอนนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ รถมือสองสภาพสวยๆนะคะ แบบว่าเป็นรถคุณภาพเกรด A อย่างหนึ่งนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะ ลูกค้าตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นเนาะบ่ขาดนะคะเบาะบ่ช้ำบ่มีคราบเหลืองได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเนาะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เลื่อนขึ้นปรับเบาะขึ้นปรับเบาะลงเนาะ โตเกะค่ะลูกค้า โตเกะสามารถเปิดได้นะคะโตเกะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เบาะค่ะเบาะก็นั่งข้างๆเนาะไว้พ่อบ้านแม่บ้านนั่งนำข้างๆก็ได้เบาะสวยๆนะคะ การเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะ ลูกค้าการเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นเนาะค่ะบ่มีขาดนะคะเบาะบ่ช้ำเลยเบาะบ่มีคราบเหลืองเบาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ มาเมืองค่ะได้เป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ซึ่งมีโลโก้โตโยต้านะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ นี่เลยค่ะ รับสายวางสายก็ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะลูกค้าเนาะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นพวงมาลัยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถบ่มีชนหนักจมน้ำขอกน้ำเค็มบ่มีแน่นอนการันตีว่าลั่นตีเลยนะคะ ว่ารถคุณภาพเกรด A แน่นอน ทางร้านสนุกคาร์นะคะ เพิ่นจำหน่ายแต่รถคุณภาพเกรด A นะจ๊ะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะลูกค้าขออนุญาตขึ้นรถสักครู่เนาะอันแอปเปิลก็ติดหลังคาแม่ค่ะแอปเปิลมันหน่อยโพด ขออนุญาตขึ้นรถด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิสตาร์ทรถให้เมืองเหล็กไหมนะจ๊ะสตาร์ทรถให้เมืองเหล็กไหมนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าห้องเครื่องนะคะเงียบๆนะคะสตาร์ทรถห้องเครื่องนิ่มๆนะคะลูกค้า ไม่นะคะลูกค้าอยู่ที่149,220 กิโลเท่านั้นนะคะ ไม่เดิมไม่แท้แน่นอนนะคะ การันตีว่าลันตีเลยนะคะ ว่าไม่เดิมไม่แท้แน่นอน ไม่บ่มีการตัดต่อนะคะลูกค้าบ่มีการตัดต่อก่อไม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะลูกค้าเนาะสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะรถคุณภาพเกรด A นะคะ ทางร้านสนุกค่าเพิ่น จำหน่ายแต่รถคุณภาพเกรด A เด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะรถสภาพสวยๆนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะลูกค้าอาจจะมีคราบเก่าในนิดนึงนะคะเจ้าของเก่าเพิ่นอาจจะวาง พระเนาะกะเลยบ่ทันได้โตนี่กะเลยบ่ทันได้เซ็ตออกนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะลูกค้า บ่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเซลล์แคทจัดการให้นะคะ แค่เป็นคราบขาวตกติดฐานพระซื่อๆเนาะเพิ่นอาจสิติดฐานพระไว้นะคะ แต่เพิ่นก็บ่ทันได้เอาออกเนาะแต่ว่าคอนโซลด้านบนนะคะ รวมๆแล้วนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่ช้ำเลยนะคะลูกค้าเนาะ ก้านแอร์นะคะลูกค้าก้านแอร์บ่มีหักนะคะ นี่เลยค่ะ ก้านแอร์บ่หักบ่แตกนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ มีที่บอกเวลา มีหน้าจอนะคะ นี่เลยค่ะ ฟังเพลงนะคะลูกค้าเนาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยคอนโซลกลางนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะลูกค้าได้เป็นแอร์ออโต้อันนี้ทางตรงนะคะ อันนี้ทางลง ใต้เท้าแล้วก็ทางใส่หน้านะคะ อันนี้ก็ทางลงข้างล่างค่ะ <laughs> รถสวยๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับขึ้นปรับลงนะคะ สภาพสวยๆมีแนวชาร์จแบตมีแนวจุดยาสูบเนาะจุดบุหรี่นะคะ แล้วก็มีแนววางแก้วลูกค้ามีแนววางแก้ว สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ วางแก้วได้สองแก้ว สามารถใส่สิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ตรงช่องนี้เนาะช่องตรงนี้นะคะได้เป็น เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าท่านใดเนาะ แบบว่าอยากได้รถ อยากได้เกียร์ออโต้ เจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน อีกอย่างหนึ่งได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะนั่งไปเลยนะคะพ่อแม่ลูกหลานเหลนปู่ย่าตายายเนาะค่ะนั่งนำกันไปเลย กระจกมองหลังนะคะ ลูกค้ากระจกมองหลังเนาะกะสิมืดในนิดนึงนะคะ แสงมันเข้ากระจกมองหลังสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ที่บังแดดนะคะ ที่บังแดดเห็นบ่ ที่บังแดดค่ะลูกค้ากับสภาพสวยๆเลยนะคะ บ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลย เกด้านบนสามารถเปิดได้นะคะ เกด้านบนสามารถเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ ไฟนี้นะคะ เป็นสภาพสีแบบสีเหลืองๆแน่เอาสีเหลืองเพิ่นว่าสีฟ้าๆแน่นิดนึงนะคะลูกค้าเนาะได้เป็นไฟแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นแหมเอ้ยเป็นไฟแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ สภาพนะคะที่บังแดดสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ มีกระจกนะคะลูกค้าเนาะซึ่งให้แม่บ้านแต่งหน้าในรถก็ได้นะคะลูกค้าเนาะในเวลารีบๆนะคะ เพดานด้านบนนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟเปิดได้นะคะ เห็นบ่ไฟเปิดได้นะคะ ไฟสภาพสวยสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ เพดานบนนะคะ สภาพสวยๆเลยรถบ่ช้ำบ่มีชนหนักแน่นอน การันตีวารันตีเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงจากรถก่อนเนาะนั่งโดนหลาย <laughs> นี่ค่ะ หัวน็อตนะคะก็คือบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าแผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลย ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าเนาะกระจกออโต้นะคะนี่เลยค่ะ แผงประตูค่ะบ่มีริ้วรอยเลยนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตนะคะสภาพนะคะเดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังนะคะลูกค้าเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก่อนมึงเนาะพอมามึง เบ้าจับประตูค่ะ เบ้าจับประตูนะคะ ก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ อาจจะมีริ้วรอยในการใช้งานแน่นิดนึงนะคะ อันนี้บ่ต้องห่วงนะคะบ่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะคะรถสภาพสวยๆเบาะนะคะเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ เป็นเบาะหนังสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ มีแนววางแขนพักแขนได้นะคะลูกค้าสภาพสวยเลย เบาะนะคะแน่นๆหนาๆนะคะ นี่เลยค่ะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะบ่มีค่ะเปลือง การเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะลูกค้าเนาะการเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นเนาะสภาพสวยนะคะบ่มีเส้นขาดเลย เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเจ้าตัวนี้เนาะมีแนววางแก้วน้ำพร้อมนะคะนี่เลย อันนี้ปิดไว้นะคะ อันนี้เปิดค่ะ มีแนววางแก้วน้ำข้างล่างนะคะสองแก้วนะคะผ้ายางทุกอย่างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าผ้ายางทุกอย่างสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ตัวนี้นะคะ Toyota Fortuner นี่เลย Fortuner นะคะโลโก้ทุกอย่างโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้า แผงประตูสวยๆแบบนี้เลย แผงประตูบ่ช้ำเลยนะคะลูกค้าเนาะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยได้ดอกเบี้ยถูกๆไปเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เลยค่ะลูกค้าบ่ว่าสิเป็นตัวยางด้านหลังนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะ ที่สำคัญนะคะลูกค้าแม็กสวยมากเลยนะคะ แม็กสวยมากเลยนะคะ การบ่หักบ่คดบ่งอนะคะ ลูกค้าบ่มีร้าวเลยนะคะ สามารถใช้งานได้อีกหลายปีเลย ลูกค้าเป็นแม็กขอบ18สภาพสวย ซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆนะคะ สียอดนิยมเลยนะคะ ได้เป็นตัวสีขาวมุกสภาพสวยๆลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเป็นเจ้าของ ฟ้าวมาจับจองนะคะ มัวแต่มองบ่ได้จองบ่ได้เป็นเจ้าของนะจ๊ะรถสภาพสวยนะคะ ไฟท้ายนะคะลูกค้าไฟท้ายเนาะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่มีสะเก็ดหินนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย ออกรถคุณภาพเกรด A รถมือสองสวยๆแบบนี้ที่ร้านสนุกคาร์ออกรถที่ร้านสนุกคาร์มีการันตี warranty ให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะ 30 วัน รถมีปัญหาเกิดปัญหาตรงใดเนาะพ่อแม่พี่น้องกลับเข้ามาร้านสนุกคาร์ได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ บ่ต้องไปเคลมประกันนะคะลูกค้ามีการันตี warranty จากแบรนด์ร้านสนุกคาร์เลยนะคะลูกค้ามีปัญหาเข้ามาเลยบ่ต้องเกรงจงเกรงใจเนาะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะเมืองเลยค่ะลูกค้าเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยเอามุเจ้าเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงคือแบบว่าได้รถใหม่ได้รถคุณภาพเกรดเอแม่พ่อแม่พี่น้องนี่เลยค่ะ เดี๋ยวอัน แค่ขอย่อลงก่อนเนาะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพามึงใส่ทองรถค่ะลูกค้าใส่ทองรถนะคะมี อย่างอะไรนะคะมีอย่างอะไรนะคะ สภาพสวยๆอย่างหนึ่งนะคะใต้ท้องรถเนาะบ่เกิดสนิมนะคะลูกค้าใต้ท้องรถบ่เกิดสนิมนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าใต้ท้องรถบ่เกิดสนิมนะคะรถบ่มีจมน้ำเค็มพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อเครื่องนะคะ อาจจะเปื้อนในนิดนึงนะคะ แต่ว่าอ่ะ นี่เลยใต้ท้องรถนะคะ สภาพสวยอาจจะเปื้อนในนิดนึงเนาะช่วงนี้หน้าฝนนะคะลูกค้าผู้ใดสิมากลมเมืองเองมาเมืองเองเลยนะคะ ลูกค้าเนาะมาเมืองเองได้เลยรถสภาพสวยๆแบบนี้เนาะให้เซลล์กลมหลายๆเซลล์ก็ปวดหลัง <laughs> ไฟท้ายลูกค้าไฟท้ายสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เงาเงางามๆนะคะบ่แตกบ่หัก แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าตัวฝาครอบถังน้ำมันเนาะนี่เห็นบ่แนวมองเปิดเติมน้ำมันน่ะ สภาพสวยๆนะคะ เป็นโครเมียมเงาๆงามๆนะคะ นี่เห็นบ่ข่อยเต้นใส่กับไอใส่ตัวโครเมียมนี่ก็ยังเห็นเนาะสภาพสวยมากเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นดอกยางนะคะลูกค้าดอกยาง ทุกล้อเลยสภาพเมืองครบสี่ล้อเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้นะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแม็กนะคะ ทุกแม็กทุกล้อนะคะ แม็กบ่มีแตกบ่มีหักบ่มีร้าวนะคะ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสภาพสวยๆซุ้มล้อนะคะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะกันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน บันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลืมเปิดด้านหลังให้ลูกค้าเมืองเดี๋ยวย้อนมาก่อนพาดมุดแต่ ใต้ท้องรถเนาะ นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้บ่ได้เล่นมุกนะคะ ลูกค้าลืมอีหลีนะจ๊ะลืมพามึงด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถไว้ใช้งาน โทรมาหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ เบาะสภาพสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอุปกรณ์คู่มือนะคะ ครบทุกอย่างนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์คู่มือครบทุกอย่าง ลูกค้านะคะ สามารถพับเบาะขึ้นได้ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของได้นะคะ หรือว่านั่ง7คนนะคะ ลูกค้าไปเลยนั่งแบบเป็นครอบครัวไปแคมปิ้งเลยนะคะ หัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถนะคะมึงเลยค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนาะนี่ สภาพสวยกล่องถอยลงถอยหลังก็มี สภาพสวยสมบูรณ์แบบอะ มาเมืองค่ะบันไดบัดนี้ มาต่อบันไดค่ะ บันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่ว่าสิเป็นโลโก้สติกเกอร์ติดข้างๆรถนะคะ ที่อดีตสปอร์ตทีโวเป็นสติกเกอร์เดิมๆเลย ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอน โครงสร้างประตูค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนเนาะแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ สภาพสวยๆโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำขอกน้ำเค็มบ่มีแน่นอนการันตี warranty เลยนะคะบ่มีตัดต่อเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้เบาะด้านหลังค่ะ สภาพสวยนะคะบ่มีริ้วรอยบ่ขาดเลยนะคะ มาเมืองเบาะใกล้ๆค่ะลูกค้า ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยนะคะเบาะแน่นๆหนาๆเลยนะคะ นิ่มๆเลย ลูกค้าตีลังกานอนไปเลยนะคะ รถสวยๆนะคะ นอนสบายๆเลย ไปแคมปิ้งไปเที่ยวกับ ครอบครัวลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขแผงประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย แผงประตูคนนั่งค่ะเนี่ยสวยมากเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมๆจากโรงงาน ซึ่งตัวหัวน็อตนะคะ หัวน็อตลูกค้าสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเบาะสภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะสภาพสวยๆเป็นเบาะหนังแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะบ่ว่าสิเป็นที่วางเท้าค่ะลูกค้าที่วางเท้ากับสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะคะ มีทุกหม่องนะคะ มีผ้ายางนะคะ นี่เลย มีผ้ายางนี่ค่ะ มีทุกอย่างสภาพสวยนะคะ ไว้เก็บฟอกเก็บฝุ่นเนาะสภาพสวยแกสามารถเปิดได้ค่ะ มีสำเนารถทุกอย่างให้นะคะลูกค้า เกะใส่แก้วน้ำค่ะก็สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่ว่าสิเป็นตัวการแอร์นะคะซองแอร์เนาะก็บ่แตกบ่หักนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะ สามารถใช้งานได้อีกโดนนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้เลย ดอกยางนะคะเมืองเลยค่ะ แน่นๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางรอหนาเนาะสภาพสวยๆนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะคะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย แม็กบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเนาะแม็กสภาพสวยๆนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ทุกอย่างสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงว่าซื้อรถมือสองไปแล้วนะคะสิได้ซ่อมบ่เซลแคทรถมือสองลูกค้า ทางร้านมีการันตี warranty ให้ลูกค้าอีกนะคะที่ 30 วัน ลูกค้าไปขับไปขี่ถ้าลูกค้าเกิดปัญหาอีหยังนะคะ สามารถโทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ มีการันตี warranty เข้ามาซ่อมที่ร้านได้เลยนะคะบ่ว่าสิเป็นโตโช้คนะคะ ลูกค้า โตโช้คนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ซึ่งหัวน็อตบ่มีการแกะการขายนะคะซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถทุกคันนะคะก่อนสิออกมาจำหน่ายนะคะ ผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะคะ โทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 หรือว่าแวะเข้ามาเมืองมาลองขับรถกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าถนนเส้นหลักร่มเกล้าเลยนะคะลูกค้า ร้านสิฮอดก่อนมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ ลูกค้ามหาลัยเกษมบัณฑิตเนาะรถสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 12 รถปี 12 มันยังคือสวยแท้ลูกค้า สวยมากเลยนะคะ สีทุกอย่างนะคะ ออปชั่นครบหมดเลย รถสวยๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแคทสิพาลูกค้ามาเมืองห้องเครื่องนะคะ ไปเมืองห้องเครื่องกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจ้า ค่ะลูกค้าเนาะบัดพ่อแม่พี่น้องมาเมืองห้องเครื่องนะคะก่อนเมืองห้องเครื่องเนาะแคทก็อยากให้ลูกค้าเมืองมุมกว้างๆนะคะ ตัดสินใจแล้วก็มาจองมาเปลี่ยนเจ้าของกันเลยนะคะหาลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเจ้า Fortuner 3.0V นะคะขับ 2 นะคะเป็นเจ้า TRD Sportivo นะคะมืดบ่ลูกค้ารถสภาพสวยๆแบบนี้เนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ โทรมาเลยพ่อแม่พี่น้อง มีไฟแนนซ์และเซ็นเอกสารให้ลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านเลยบ่ต้องห่วงอยู่ทางไหนก็ไปเซ็นได้นะคะ ลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะมาเมืองค่ะ ฝาครอบเครื่องนะคะลูกค้าฝาครอบเครื่องบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองฝาครอบเครื่องนะคะ สภาพสวยๆดำๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ ซึ่งมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะคะห้องเครื่องนะคะยังแห้งเลยบ่มีคราบเหลืองนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขตัวเครื่องนะคะบ่มียกเครื่องเปลี่ยนเครื่องแน่นอน ตัดต่อเครื่องบ่มีแน่นอนรถบ่มีชนหนักจมน้ำเค็มพลิกคว่ำแน่นอนนะคะลูกค้าการันตี warranty เลยนะคะรถสภาพสวยๆบ่ว่าสิเป็นจุด mark นะคะ จุด mark ทุกจุดเนาะเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตค่ะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนเนาะคานบ่คดบ่หักบ่งอเลยลูกค้าเบิ่งไปเรื่อยๆเลยนะคะเบิ่งตามเซลแคทไปเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นคานหน้านะคะ ลูกค้าคานหน้าก็บ่คดบ่หักบ่งอนะคะรถคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ ลูกค้ารถสภาพสวยๆก่อนสิออกมาจำหน่ายนะคะ ทางร้านสนุกคาร์นะคะ รถทุกคันผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอเลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ ทุกอย่างสภาพสวยสมบูรณ์แบบ บ่ว่าสิเป็นห้องเครื่องค่ะลูกค้าเบิ่งเลย ห้องเครื่องนะคะแห้งๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าห้องเครื่องบ่มีคราบน้ำมันรถบ่มีชนหนักเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นหัวกะโหลกสภาพสวยสมบูรณ์แบบหมดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเพจค่ะลูกค้าตัวเพจรถนะคะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนะคะ ซึ่งตัวเพจรถนะคะแทบสิ บ่เรือนบ่จางเลย เป็นรถปี 12 สภาพสวยๆนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะลูกค้าหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงแท้จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งมีตาปั๊มตูโตโยต้าอยู่นะคะ หัวน็อตค่ะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อน บ่ขยับเขยื้อนนะคะ เพราะว่าสิเป็นจุดเม็ดอาร์ตนะคะก็เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ อาจจะเปื้อนในนิดนึงนะคะลูกค้าแต่บ่มีปัญหาในการใช้งานนะคะลูกค้าแต่บ่มีปัญหาในการใช้งาน ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เราได้รับชมคลิปแล้วนะคะตัดสินใจได้เนาะก็โทรมานะคะ ที่เบอร์ 0952815139 ตอนนี้นะคะทางร้านสนุกคาร์นะคะเพิ่นรับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถจองออนไลน์กับเซลแคทได้เลยนะคะ หรือว่าอยากมาเมืองรถมาลองขับรถกันได้เลยนะคะลูกค้าเนาะร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าร้านอยู่ถนน ติดถนนหลักถนนร่มเกล้าเลยนะคะลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันได้เนาะค่ะเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สอบถามเซลแคทว่า ออกรถอาชีพนี้ออกรถได้บ่ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะลูกค้าออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่0 บาทบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะนำรถกลับไปขับไปขี่กลับเมือบ้านกันได้เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะแต่อย่าลืมโทรมาหาเซลแคทนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะเมื่อนี้นะคะถ้าเซลแคทนะคะเว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนณตรงนี้นะคะแล้วก็ FC ทาง YouTube แล้วก็ PPII ทาง YouTube เนาะแคทก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าลูกค้าจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลแคทในเด้อเป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อถ้าลูกค้าท่านใดนะคะกำลังจ้องกำลังมอง อยากเป็นเจ้าของเจ้า Fortuner นะคะ โทรมาหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ อย่าลืมโทรมานะคะเมื่อนี้นะคะ แคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ